สำบายดีทุกท่าน หรือว่าทุกคนเนาะมามามามื้อนี้คำดีสิพาทุกคนมาเบิ่งรถจก หรือว่าคนใดลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้เนาะ อันนี้เป็นรถจกเฮานำเข้าจากต่างประเทศหั้นนะแล้วก็สภาพเดิมๆทุกคน เป็นรถมือสอง แต่ภายในมันยังดีแอร์ยังเย็นทุกคน นำใส่น้อย นี่อันนี้เป็นรอบข้างของมัน แบบสภาพมันยังดียังคักยังแข็งแรงดีล้อมัน แบบของเดิมๆหมดทุกแนวเลยทุกคนเลย นี่ นี่ แบบยังดีทุกอย่างเลยทุกคน พอเพียงเป็นของมือสอง แต่มันก็เป็นของดีเป็นรถเฮานำเข้าต่างประเทศเนาะ นี่สิพาเบิ่งรอบข้างและก็ภายในของมันเนาะ นี่ มันอยากเป็นฝุ่นน้อยนึงนะ เพราะว่ามันอันน่ะทางตลาดของเฮาทางร้านของเฮามันติดกับทางใหญ่เลยทุกคน นี่ร้านของพวกเฮาตั้งอยู่ที่หนองบัวทองเหนือเนาะใกล้ๆไฟแดงแถวนั้นเนาะ ถ้ามาทางไฟแดงก็ถึกเบื้องซ้ายมือหั้นนะ นี่อันนี้เป็นสภาพของมันแบบยังดีแฮงทุกคนสิเว้าแนวใดวะ แบบมันยังเดิมๆนะแบบสภาพเดิมๆใช้งานยังแอร์ยังเย็นยังดีเนาะ แบบนุ่มๆหั้นนะแบบยังนุ่มยังแน่นยังดีพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เป็นภายในของมัน กะสิเว้าหลายเขาก็ย้านสิบ่เชื่อดีสุดแล้วมาเบิ่งตัวจริงนำกันทุกคน นี่ อันนี้เป็นสภาพรอบข้างของมัน นี่ สภาพยังแจ่มๆเลยทุกท่านเอ้ยสิบ่เว้าหลายถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ มามาท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้หรือว่าเข้ามาเบิ่งตัวจริงกันได้ร้านของพวกเราตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวทองเหนือ รถเฮามีที่จำกัด ผู้ใดเข้ามาก่อนก็ได้ก่อน ผู้ใดเข้านำมานำหลังย้านบ่มีแล้วเด้อ เข้ามาเข้ามา